เดี๋ยวพี่เปิดเลยเนี่ยเปิดเธอเลย ครับ สวัสดีครับพบกับพี่อุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับ เดี๋ยวจะเข้าฉากนะครับกับป้าถอนที่กกอกนะฮะข้างหลังคือภูเหล็กไฟนะครับ นี่ฮะน้องๆศิลปินของเรานะครับน้องท็อฟฟี่เข้ามาเลยน้องท็อฟฟี่นะครับพี่กิตพงศ์เจ้าของเพลง
โอ้ยไก่ กล้อง ไอ้ เทียนไม่เพียง
พญาเต่างอยนะคอย
คอย เต่าคอยดีกว่าเต่าคอยแล้ว
พญาเต่าคอยนะครับ
ภูเหล็กไฟข้างหลังเห็นไหมครับนะฮะเห็นไหมตอนนี้กกอกนะครับของจริงฮะเราไม่ได้
เห็นค่ะ
make ฉากเราไม่ได้สร้างอะไรนะฉากจำลองเรามาถ่ายกันจริงๆในที่นี่นะครับ
สดๆเลยครับนี่คือไลฟ์สดเลยนะครับ
ไลฟ์สดๆเห็นกันจะๆตัวเป็นๆดึงหนังหน้าได้เลยค่ะ เรามีความสุขมากเรากลับมาเยือนถิ่นของเราเราเจอมิตรภาพเจอนี่อมรินทร์โจ เจอน่ารักน่ารักมากนะป้าถอนมาป้าถอนอีนี่ก็ติดผัวแจเลยนี่เร็วมาเข้ามาเร็วเร็วเร็วอ่ะมา อยู่กลางการนางเป็นนางเอกนี่นางเอกใหม่ของข้า เรื่องเลยนะ
ไล่สดอีกอยู่
ปีศาจยากัดตูด
สวัสดีค่ะเอาไปยาว
นี่นางเอกใหม่
คน 300 400เลยเนี่ย
เป็นน้องสาวกะละแมป่ะ ดำดีสีไม่ตก ไปสยายผมใส่เดี่ยวเก่งสั้นๆเดินแล้วก็ทาปากดำๆสูบบุหรี่แล้วก็กินปลาร้าเหม็นๆฝรั่งชอบแถวพัทยาขายดีแน่คิวแน่นตึมแน่
300 ก็เดือนธรรมดาเดียว
ขอได้ไหมตะม็อกไปเดินพัทยาตั้งวันหนึ่ง
เอาไปเลยให้ปีนึงเลย
โอ
ตายแก่
้
แถมไปบิ๊กด้วยเปล่า
ทำไมให้เยอะจังล่ะ
แถมไปบิ๊กด้วยนะตายแน่ๆเลยเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมครับน้องทอฟฟี่
ถือว่าตากแดดทั้งวันเลยแต่ก็
ไม่เป็นไร
สู้
นี่อธิษฐานบนนะถ้าอัลบั้มพวยพุ่งทะลุทะลวงก็ต้องมาเล่นให้พ่อแม่พี่น้องที่นี่ชมกันนะเดี๋ยวเราดู
ไม่เป็นไรค่ะตากแดดก็ร้อนหรอ
มาแน่นอนครับ
และกิจกรรมดีๆนะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับเพลงนี้โจ๊ะโจ๊ะพึ่มพึ่มนะครับ
ค่ะ
เริ่มยังครับคุณยศยังจะ รอใครครับ
ยังครับเดี๋ยว
รออ่านอ๋อ
ดัน
ก็ เป็นเพลงอัลบั้มซิงเกิลแรกหรือเปล่าครับนี่ไง
ซิงเกิลแรกเลยครับ
มีตำแหน่งอะไรเวทีอะไรประกวดนางสงกรานต์นางนพมาศเวทีไหนให้ประกวดอะไรมั้งมีประกวดเลย
เยอะมาก
มีประกวดมาแค่เวทีเดียวเองครับ
มิสเตอร์
อะไร
Mister Universe Thailand
หรออ๋อมีชุดว่ายน้ำไหม
อุ้ย สั่งลบแล้วสั่งลบแล้ว
เหรอจริงเหรออยากเห็น
ใช่
อยากเห็นไหมครับ
นึกว่า FC อยากเห็น
ป้าถอนอยากเห็นไหม
ที่เดียว
เขาเห็นว่ากูเห็นก็เบื่อแล้วกูเห็นจนเบื่อแล้ว
โนตะมอก
นี่ถ้าจับไปเล่นหนังเป็นผัวเมียกันได้ไหมมีบทให้เล่น เล่นไหม
ไปไหมตะมอก
ได้
ไปเดี๋ยวก็มาเสียยาบานเนาะ
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะเรียกใช้
เดี๋ยวไปล้างถ้วยเนาะ เดี๋ยว
เราทำงานด้วยสองมือสองแขนหนึ่งสมองหนึ่งปัญญาเราไม่งอมือขอทานใครกินค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไป
จะไม่ว่าใครนะเธอต้องมองหน้าฉัน
<laughs>
เราทำงานด้วยตัวเองเอานะเอาก็เอานะคุณยศมันโคตรสลาไหม
อืม
เราไม่ใช่ขอทานออนไลน์
ใช่เอ๊ะใครพูดอะ
เรากินข้าวนะครับเรากินข้าว
เรา ไม่กินขี้นะครับ
ไม่ได้กินหญ้านะคะ
เราก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเป็นบรรยากาศดีเดี๋ยวเราจะติดกันจริงๆอยากทำให้กกอกคึกคักนะจริงๆโปรเจกต์ปีที่แล้วอยากทำอะไรเยอะแยะเลยแต่มันก็มีปัญหาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้กัลยาณมิตรนะไม่ต้องฝังลูกนิมิตนะ
ใช่ใช่อยากให้บุมน้อยมาด้วยแล้วก็เจเปิล ทุกท่านนะครับ
แล้ว ก็เดี๋ยว
อะไรนะ
อะไรมันดีขึ้นก็จะมาจัดกิจกรรมที่นี่นะฮะของ
ไปทางทิศตะวันออกมาแล้วก็มาทางทิศตะวันตกได้
ตูมนะครับตรงนี้
รับรองว่ามาอีกแน่นอน
คือไหมคือไหม
ให้ดังให้ดัง
แค่จับก็ไม่ผ่านเลยเนาะ
กอดกันกอดป้าถอนกัน
จับดีๆนะเดี๋ยวมันหลุด
ทำไมต้องโน้มเหมือนกันวะป้าถอนโน้มไปนู่นเลย ถอนนี่มองกล้องมองกล้องไม่ต้องมองพี่งี้จริตยั่วๆพวกนี้นะ everywhere พูดได้พูดได้ everywhere
โอ้ยบาบ่เป็น
พูดได้ everywhere
Everywhere.
Every day
Every day.
พูดทำไมเนี่ย is my runway
มาสลาเล
เวลา
พูดได้
โอ
model
โมเดล
Thailand
ไทยแลนด์
สวยๆยั่วๆพูดได้สวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรูพูดเลย
สวยๆยั่วๆตัวแม่ที่แท้ทรู
ต้องกูรูนักปั้น
ต้องกูรูนักปั้น
มือทอง
มือทอง
อุ๊บวิริยะ
อุ๊บวิริยะ
ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่ง
จัดจ้าน
จัดจ้า
ย่านบางกะปิ
ย่านบางกะปิ
ม้าเหรอ เมียม้า
เล่นด้วยไม่ได้เลย
ขอ step
ไปได้ทุก
ทีหนึ่งนะเดินได้ไหมนะ
ว้าว
น่าจะได้เข้าคิวต่อ
ได้ไหมเถอะบริส้นสูง
ฮะโอ้ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อค่ะเด้อ
เขาก็มาแค่ถ่ายเพลงอะไม่รู้ว่าจะได้อะไรไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ค่ะ
มันเหนื่อย
ช่วยๆกันนะคะเด้อ
ฝากได้ค่ะ
ฝากได้ค่ะ
อะไรนะ
62 ปี
ท็อปปี้ครับ
ทอฟฟี่ค่ะ
ญาติแม่เยอะค่ะญาติแม่เยอะ
มาพร้อมนะคะศิลปินดาราพร้อมเอาอย่างจะให้ถืออะไรคะ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะถ่ายสุดท้ายไง
มีไหมมีที่ได้ป่ะ
มีรวมทุกคน
เอาเลย
พร้อม
ทำงานต่อค่ะ
เลย
เดี๋ยวแดดจะหมดค่ะเร็วๆเดี๋ยวค่าตัวขึ้นค่ะ
เฮ้ยฉันถามหน่อยแล้วอันนี้นะถือไว้แบบนี้เลยเหรอ ฉันต้องไปกวาดถ่ายไปตรงไหนบ้าง
ฮะ
ไลฟ์สด
แค่ตรงนี้ใช่ไหมแค่จับ
ให้เห็นหลังเขา
นาทีมันขึ้นไหมนาทีขึ้นไหม
ขึ้นอยู่ค่ะ
ให้มันขึ้นไป
เพิ่งได้5 นาทีเองค่ะ
ได้เอา
มาน้องแนนมาสอนหน่อย
เองแหม
ไหน
ขอสดๆหน่อย
อ๋อถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ใช่ถ่ายคลิปลงช่อง
ก็ซูมได้
เข้ามาดู
ฟ้า
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหมอถึงกด
เข้าไปใกล้แล้วเขายิ่งรอ
ดู
หนึ่งสองสาม
พระธาตุเชิงชุมลุ่มบึงหนองหานลำพุงภูพานบ้านเตาคอยคอยทำดีเห็นไหมเป็นคอยแล้ว เอาใหม่ บ่มีเปลี่ยนกกแต่บ่แม่นกกตะเคียน สร้างเป็นบทเรียนที่บ้านกกกอก
ไปไม่
ภูเหล็กไฟไผ่ลงหลอกมารยา กราบองค์พังคีผู้ศรีสุโธนาคา
นี่ชาแนลฉัน
สีเราตระกูลแห่งวงนาคาราบารมีบุญถึงจึงจะสร้างสรรค์ปั้นองค์ มันของความดีเต่าคอยนี้จะหนุนส่ง มันของความดีเต่าคอยนี้จะหนุนส่ง อย่าไม่ลืมลุ่มลง ความโด่งดังไม่จีรัง ไปแล้วครับกลัว
เอามาเสียบให้ใหม่มาเสียบให้หล่อนใหม่ ผ้าผ่อนหรือเกงในหลุดป่ะ เกงในป่ะ
ว่าแล้วเมื่อกี้มีซับในหรือเปล่ามีซับในมาหรือเปล่าถอน
โอ้ยมาแล้วเฮ้ย
น้ำเหลืองที่ป้าถอนเยอะจัง
โอ้ยเสียดายไอ้ยักษ์ไม่อยู่
มีพี่ได้ไหม
หมักแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
รวมมิตรทั้งหมดเลยนะครับ
ถ่ายอยู่เสริมหน้า
พี่ยืนตรงไหนหนูบอกเลย เดี๋ยวนะ เอาสักประมาณ10 นาทีเดี๋ยวให้พี่เต้นๆแล้วก็พอนะ12-13 นาทีพออ่ะมาอ่ะให้อยู่ตรงไหนครับผู้กำกับ
เดี๋ยวไอ้จัดเหมือนเดิมนะครับ blocking เดิม blocking เดิม
ป้าถอนก็ยิ้มรับแขกนะกล้องนะ เป็นดารากกอกและดังจะหยิ่งไหมจะลืมเพื่อนจะเทนักข่าวไหม
ไม่เท
ป้าถอน
ไม่เทค่ะแต่ว่าเตรียมแล้วไม่เท
ทำไมต้องมีอีป้าถอน ไม่เทนะ
ค่ะ
ต้องเหมือนเดิมนะจำได้นะ
ค่ะ
ชื่ออะไร
พี่อุ๊บค่ะ
ไม่ใช่หมอปลานะ มันจำดี ตรงไหนพี่ตรงนี้ป่ะหนู จะให้ตรงไหน
กระเถิบถอยหลังอีกนิด
พระเอกต้องอยู่
ตรงกลางดีกว่าครับ
ตรงนี้เหรอ
เบิกเอาแล้วดูเต้นทันดักเราข่อย
เราสามารถเล่นกันได้นะ
เล่นลมเลีย
ใช่
ไม่อุ้มนะ
ขยายออกดีครับข้างหลังขยายออกดี
นี่คือเบื้องหลังนะคะ MV พญาเต่าคอยโดยน้องคอฟฟี่พิติพงศ์นะครับ
อารมณ์ไหม
ที่เห็นอยู่แผ่นนี้มันว่าง
ข้างในสัก12-13 นาทีนะ ต้องบอกนะ
น้องกระเถิบ อันนี้ระวัง
เบื้องหลังนะนี่นะสวยนะเลยนะโลกนะลูกสาว
ผมพี่โจ้เองเหรอเตะได้เลย
ให้ชุดเสือเล่นๆผม
เดี๋ยวรอถือแล้วเดี๋ยวเอาออกได้ไหมนะ
หนูแรดเลย
ถือแล้วก็ถือแล้วก็วางแล้วก็ไว้เธอถือตลอดก็ได้
ได้ก่อนเดี๋ยวถือที่หลังเต้นก่อนเต้นก่อนมันตั้งใจตอนจบเนี่ย มันตั้งใจไป
เต้นสุดท้าย
เดี๋ยวก็โดนด่า
พร้อมนะครับ
มาเตรียมตัว
กล้องปิดครับ action ยิ้มยิ้มเล่นกับกล้องนะครับ
พญาเต่างอยพญาเต่างอยพญาเต่างอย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 เงา เต่าเศร้า เต่าเงา เต่าเศร้าเต่าเงา